สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังออมสินนะครับผม วันนี้กับบรรยากาศช่วงเช้านะครับอืม หลังที่หลังจากที่เราตื่นมาปุ๊บเราก็ต้องไป ตรวจดูช้างนะครับอืมไปดูช้าง ไปทำความสะอาด คอกช้างนะครับอืม แต่วันนี้นะครับ ควาญไก่ คิดอยากจะแกล้งนะครับ อืม เราจะแกล้งนะครับ เราจะแกล้งควานเนตรกันนะครับ โดยการที่ให้ควานเนตรไปเก็บขี้ช้างนะครับผม เราจะ แกล้ง ยังไง เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะผมจะแกล้งให้ควานเนตรไปเก็บขี้ช้างมาดูนะครับว่า ควานเนตรจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ วันนี้ผม แบบว่าผม เหนื่อยผมขี้ผมขี้เกียจเก็บนะ ผมก็ต้องใช้หมองใช้หมองอ่ะใช้หมองนิดนึง ควานเนตรเจอแน่วันนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมจะตั้งกล้องไว้นะครับผม ครับผมเราจะตั้งกล้องอยู่ตรงนี้นะครับผม เราจะตั้งกล้องไว้มุมนี้นะครับ เห็นไหม เห็นไหมน่าจะเห็นนะครับ โอเคครับ เนี่ย เนี่ย พี่เอ้ย มาแล้วนะครับมา อย่าปากอย่าปาก โอ้ย ปวดแขนเว้ย โอ้ยปวดแขน เนี่ย ลีลาอีกนะครับ เรียกแล้วก็ลีลาอีกนะครับอืม เดี๋ยวจะแกล้งให้หนักๆเลยนะเดี๋ยวจะแกล้งให้หนักๆเลย เนี่ย
เอาจ้ะ
นี่คืออย่าง
กัปตันหองอยู่ยัง
มื้อนี้มี เอฟ ซี เรียกร้องมาว่าอยากอยากเห็นเธอ เลี้ยงช้างเป็นควาญช้างมื้อหนึ่งได้บ่
เออเขาก็หาเลย
โอ้เขาเขาบอก เอฟ ซี เนี่ยว่าเขาปวดแขนปวดขาเขาว่าเออมันแล้วปวดแขนปวดขาไม่มีคนช่วยเขาก็มีคนซอยเขาก็เลยว่าเขาก็เลยว่าเอ้ามันไม่ให้คอนเนตมาช่วย
แต่เขาหาจอยไม่เห็นละ
บ่ได้เขาบอกว่า เฮ็ดบ่ได้นะมือมือเดียวเอง
เห็นยัง
เก็บขี้สร้างก็ขี้สร้าง
ปล่อยสายซื้อแต่ใส่
เออ
โอ้ยค้านคอทุ่งตี
โอ้ยมันบ่เป็นหยังหรอก
เอ้ยเขาหลังนะก่อน
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ <laughs> มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับมาแล้วเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวจะถ่ายให้เร็วๆ เอฟ ซี เขาอยากเห็นจะถ่ายให้เขาเบิ่ง
ได้มา
ขาดอยู่นั่น
ฮะ อู้ถ่ายเลยอ่ะ
นี่แหละขาดเดี๋ยวสิบอก ก็คือเวลาเราเข้าไปไกลๆเราก็เฮาเฮาเฮาเราก็เอิ้นชื่อเอิ้นชื่อแหน่เอิ้นชื่อออมสินเฮาเฮาเฮาอืม เฮ็ดเพื่อ เอฟซี
เอาแต่ออมสินได้บ่นี่
อืมเฮ็ดเพื่อ เอฟ ซี ของเรานะอืม
ถ่ายแล้วนะนี่ถ่ายยัง
อืมถ่ายแล้วเออเดี๋ยวถ่ายไปให้ เอฟ ซี เบิ่ง สิลงคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่ลอง ลองเบิ่ง
เอาเปิดช่องก่อนดิ เปิดช่องก่อน
เปิดช่องเอาเปิดช่องเอาเปิดช่อง
โอ้เขาจะค้านขอทุ่งตีมันไม่ใช่เขาหรอ
เออเธอเธอเปิดช่องเลยเอา เธอเปิดช่องเลยเอาเอา เอาเด้อ
เอาดีนะ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถ่าย
นี่ มาถ่ายจังไหน พอถ่ายพอเลี้ยวนะเร็วๆ มาเปิดช่องเลย
ทำใจกัน ได้ปะนาได้ปะ
โอเคโอเค
เดี๋ยว
เฮ้ยยังวะ
อย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่งถ่ายเด้อ
ตอนนี้เธอตอนนี้เธอกำลังทำใจแล้วครับ เออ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  เอาเร็วๆอย่าลีลา
อืม
เฮ็ดงานในลีลา
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจะถ่ายนี่ อู้ตัดต่อนี่พร้อมเด้อ
ฮะ
เอาเดี๋ยว ต้องถ่ายแล้วนะนี่
เอาเอาสิถ่ายให้เอาหนึ่ง
เอา ต้องว่าอย่างไรอ่ะ
เอาก็เปิดช่องธรรมดาเนาะเอา
เอาช่องธรรมดา
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องพังออมสินนะคะวันนี้นะคะ อยู่กับควานเน่นะคะวันนี้ควานเน่จะ มาทำหน้าที่นะคะแทนพี่ควานไก่นะคะตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะคะ วันนี้ก็จะพามาทำหน้าที่เก็บขี้ช้างก่อนเลยตอนเช้านะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ
เออ เห็นบ่
ได้ยังไง
ไม่เห็นเป็นหยังเลย เออเรียกช้างแล้วเทกระยาดช้างเนาะ ทำฟอร์มดิ
เอาออมสินมาเป็นหยังเลย นี่นะคะ
ทำฟอร์ม
ออมสิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกันเร็วเร็วเร็ว
นี่ก็คือกิจวัตรประจำวันนะครับ อืม ของควานช้างในแต่ละวันนะครับต้อง มาดูแลกวาดขี้ช้างทำความสะอาดบริเวณช้างให้สะอาด
อ้วนนี่เป็นหยังนี่ออมสินเป็นหยังนี่
ให้สะอาดสะอ้าน
อ้วนออมสินเป็นหยัง เฮ้ย นี่นี่เป็นแผลยัง
ออมสินถือสังกะสีบาท
นะ เออพี่บาทอยู่ไหน
บาทตอนไปย่างเล่น เออกวดไปกวด
แล้วก็จะกวาดขี้ช้างแบบนี้นะคะ
เออเขาก็กวดแบบนี้แหละเขาก็กวดแบบนี้แหละซุมื้อ
เอาหัวเหรอเห็น
กวาดกวาดกวาดเร็วๆ เฮ็ดให้มัน ขมักเขม้นได้ไหม
น้องคอมเมนต์อยู่
ออมสินอย่ากวนอย่ากวนอย่ากวนพี่เขาพี่เขาทำความสะอาดให้
นะคะเดี๋ยวเราก็จะ เก็บขี้ช้างใส่ถุงปุ๋ย อันนี้ต้อง
สวัสดีสวยสวัสดีสวยแล้ว สวัสดีจ้าสวยๆลูกสวยเสียงก่อน เสียงหวานๆก่อน หืม มึนคัก ไปข้างหลังเลยหลังนะคุณ ร้อยวัน ร้อยวันพันปีนะครับที่เราจะเห็นควานเนตรมาทำอย่างนี้นะครับ ดูนะครับดูนะครับให้กวาดกองไม่กวาดกองนะครับกวาดไปทั่วที่เลยนะครับผม นี่นี่นี่ทางนี้ด้วย นี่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 เต็มเลยนี่นี่นี่ เยอะแยะเริ่มเทิมเลย เห็นไหม
เออ ทง
ตอนนี้วัดใจกันนะครับ ระหว่างทุ่งกุลากับควานเนตรนะครับ เฮ้ย อย่าเด้อลูกเด้ออย่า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 เฮ็ดพี่เด้อลูกเด้ออย่าอย่า อย่า
ทง
<laughs> ทุ่งกุลาไม่ทำอะไรนะครับแต่ว่าควานเนตรกลัวไปเองนะครับมโนนะครับมโน ดูนะครับดูนะครับควานเนตรกวาดนะครับ
นะคะแล้วก็จะกวาดมากองกองไว้ตรงนี้นะคะนี่ เป็นกิจวัตรประจำวันแต่ละเช้าของควานช้างนะคะที่ควานไก่ก็จะทำแบบนี้ทุกวันเลยนะคะแต่วันนี้
แต่วันนี้เป็นไรถึงได้ทำ
วันนี้ เอฟ ซี เรียกร้องให้มาทำนะคะก็เลย ก็เลย ก็เลยมาทำ
อืม
ส่วนมากมีแต่พี่ควานไก่ทำนะคะก็ ส่วนมากเราก็ ค่อยได้อยู่บ้าน
อืม
ตอนเช้า
แล้ว
ตอนเช้าก็ดูแลลูก
แล้ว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  แล้วรู้สึกเป็นยังไงครับได้มาทำวันนี้
ก็
ดีใจไหมครับดีใจไหม
<laughs> ก็เฉพาะถ้าทำของออมสินก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ส่วนมากก็ ออมสินไม่ทำอะไรแต่ ถ้าเป็นทุ่งกุลาก็จะมี ทักทายนิดหน่อย
ทางนี้อีกทางนี้อีกของทุ่งกุลาอีกท่านได้กวนเลย
เดี๋ยวเราไปทำของทุ่งกุลานะคะ
จะเดินเอาไปนู่น
เอาไปทางไหน บางคนอาจการจะเห็นการกวาดขี้ช้างเป็นเรื่องง่ายๆนะคะแต่สำหรับเรานี่ เออมันก็ก็ยาก <laughs> เพราะ เพราะเพราะ
เอา
ควานเน่กับทุ่งกุลาไม่ค่อยถูกกันนะคะ
ไปเลย
โบ เอ้ย
ไปโลด
โบ ช่วยด้วยโบช่วยด้วย
นี่ ย่างไปเลยนะ
เฮ้ยไปไม่ได้
ไป
นะคะเดี๋ยวมากวาด ที่ กวาดไปด้วยกลัวไปด้วย ทง
อ๋อเขาก็อยู่ของเขาเนาะไม่กันที่เนี่ย ไม่โม มันกินหยาสบายใจ
นี่นะคะทำเพื่อ เอฟ ซี เลยนะคะ เอฟ ซี เรียกร้องมานะคะ
อืม
ปกติควานเน่ไม่ทำ
แล้วแล้วถ้าไม่ถ้าแล้วถ้า เอฟ ซี ไม่เรียกร้องมาจะจะทำไหมครับจะช่วยทำไหม
ก็
ก็ไม่เคยคิดจะช่วยเลยนะครับ <laughs> ลงเลย
ถ้าเป็นออมสินนี่ก็จะสบายๆนะคะแต่ โอ้ย ทุ่งกุลานี่จะ จะ ไม่ค่อยถูกกัน ทุ่งกุลา
เป็นยังไงครับเหนื่อยไหมครับ
ก็นิดหน่อยค่ะ
พี่น้องเอฟ
อยู่เพื่อเอฟ
ซี
ซี ทำได้ค่ะพี่
พี่น้อง เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ <laughs> เออพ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 อสิบอกความจริง วันนี้สิบอกความจริง
ยัง
สิบอกความจริงเขาแข่งกับของซื้อ เอฟ ซี บ่ได้เรียกร้องมาดอก
กวน กวน มาเอาเฮ็ดเลยวันนี้ มา
<laughs> ความจริงก็คือความจริงนะครับ <laughs> ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะครับผม เออนะครับ อันนี้ก็เราก็เป็น เราก็ได้แกล้งควานเนตรสำเร็จนะครับ วันนี้เออ ในรอบหลายๆปีนะครับ ที่ควานเนตรมาจับ เออมาจับคาดแล้วก็กวาดขี้ช้างนะครับโอ้โห เป็นความภูมิใจของควานไก่มากๆนะครับผม
อืม
<laughs> เอาปิดกล่องปิดกล่อง
อ๋อ
ปิดคลิปเอา
อืม
ดูหน้าตาเหมือนไม่พอใจนะครับตอนนี้
ไหนนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันหลังกล้องนะคะควานไก่นะคะ นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ให้ช่องพังออมสินด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันกับควานไก่หลังหลังกล้องนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย